นะอ่าโอเคเฟรมค่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับการได้รับรางวัลนี้
จริง ความรู้สึกจริง ๆ เลยคือดีใจมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าตอนประกาศรางวัลคือตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยได้รับรางวัลแบบว่าใหญ่ขนาดนี้มาก่อน แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยค่ะที่มาคนเดียว ปกติจะมีเพื่อนอีก สิบหก คน ไม่ก็อีก หก คนมาด้วยค่ะ แต่ครั้งนี้มา มาแค่คนเดียวก็เลยจะรู้สึกโหวง ๆ นิดหนึ่ง แล้วก็ตื่นเต้นผิดปกติค่ะ
อืม
ใช่
แล้วที่มาจากการที่เราไปเรียนภาษามือเป็นมายังไงบ้างคะ
ที่มาจากการที่ไปเรียนภาษามือนะคะ ก็มาจากแฟนคลับค่ะ ที่เป็นผู้พิการทางการได้ยิน คือเป็นคนหูหนวกค่ะ แล้วเขาก็เข้ามาหาหนูในกิจกรรมของ BNK โฟร์ตี้เอท ค่ะ
อืม
ใช่ แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะติดต่อสื่อสารกับเขาให้แบบดูใกล้ชิดมากกว่านี้จะทำยังไง ใช่ เขาก็เลย ก็เลยไปเรียนภาษามือค่ะ แล้วก็หลังจากได้เรียนภาษามือก็เลยได้รู้เรื่องเกี่ยวกับคนหูหนวกมากขึ้น แล้วก็ได้ยิน ได้ยินแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง problem solution ด้วย เอ๊ย ขอโทษค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง social problem ค่ะ
อ่า
ใช่
ที่จริงก่อนหน้านั้นที่เราจะได้เจอแฟนคลับกลุ่มเนี้ยคือเราก็ไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษามืออะไรมาก่อนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ ไม่ได้รู้เรื่อง แล้วก็ไม่ ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ด้วย ด้วย
อืมพอได้มารู้จักกับคนกลุ่มเนี้ยเป็นยังไงบ้างมันช่วยสอนอะไรเราบ้างมันได้เรียนรู้อะไรบ้าง
หนูว่าการที่หนูได้เรียนรู้เรื่องภาษามือทำให้หนูได้เข้าใจอีกมุมมองหนึ่งของมนุษย์ค่ะ ว่า เอ่อ ในโลกอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วสิ่งที่เราแบบ reflect ต่อเขาอะมันเป็นยังไง มันเห็นได้หลายมุมมากเลยค่ะ จากการที่ได้เรียนรู้ในครั้งนี้ ใช่ ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับแค่เรื่องของคนหูหนวกอย่างเดียว ยังเป็นเรื่องของคนในสังคมมองยังไง แล้วคนหูหนวกมองสังคมยังไง เราก็ได้เห็นทั้งสองแบบค่ะ แล้วเราก็พยายามที่จะสื่อสารไปให้ได้ดีที่สุดว่า อ๋อ เอ่อ มันยังมีวิธีนี้นะที่จะทำให้เราแบบไม่ได้รู้สึกเกร็ง หรือว่าทำตัวไม่ถูกเมื่อเจอหน้าเขา ใช่ค่ะ
เหมือนเราเป็นคนในสื่อเราก็สามารถแบบว่าช่วยสื่อสารแทนเขาได้
ใช่ค่ะ กับอย่างน้อยหนูก็อยากที่จะให้หลาย ๆ คนไม่เกร็งเมื่อเจอคนหูหนวกค่ะ ว่าแบบ เฮ้ย เราเจอคนหูหนวกเราต้องทำตัวยังไง เราจะคุยกับเขาได้ไหม จริง ๆ เราคุยได้ตามปกติเลยค่ะ เพียงแค่เราจะมีคติ แล้วก็แบบคิดไปเองว่าเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องหรอก แต่ความจริงอะเขาได้เรียนรู้วิธีการอยู่กับพวกเราแล้ว ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะมีวิธีการสื่อสารกับเรา โดยที่เราแบบไม่จำเป็นต้องที่แบบว่า เราต้องเป็นภาษามือตลอด ใช่ค่ะ
อันนี้เฟรมเรียนมากี่กี่เดือนคะนานไหม
เดือน สองสาม เดือนได้แล้วค่ะ
อืม
ใช่ ก็เรียนตอนนี้เรียนอยู่ในระดับที่สามารถสามารถคุยได้ในแบบ basic ค่ะ ไม่ได้แบบว่าคุยได้ทุกเรื่องแต่ว่าแบบเป็นแบบว่าทำอะไรอยู่หิวไหมชอบสีอะไรชอบศิลปินคนไหน ช่วงนี้ก็เรียนกับเป็นเพื่อนค่ะ อยู่ชั้นมห้ามหกด้วยกัน เป็นคนหูหนวกใช่
แล้วเราจะมีแบบเอาไปต่อยอดทำอะไรในอนาคตเพิ่มไหมคะ
อ่ามีแน่นอนค่ะ ครั้งที่แล้วเป็นสอนคลิปใน YouTube ใช่ไหมคะ ครั้งนี้จะทำเป็น Reels ค่ะ เป็นแบบว่าคลิปเล็กๆ แต่ว่าจะเป็นการสอนภาษามือบวกกับคอนเทนต์ที่ได้ไปทำข้างนอกด้วย ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นโปรเจกต์เล็กๆทำกับที่โรงเรียน เป็นโปรเจกต์ที่บ้าน ใช่ค่ะ
อะอย่างอันเนี้ยงานเป็นแบบรางวัลที่เฟมได้รับคือเอ๊ะไร้ขีดจำกัด
ใช่ค่ะ
มองว่าเด็กรุ่นใหม่อ่ะคนที่จะแบบว่าข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปยังไงบ้าง
ข้ามกิจกรรมตัวเองเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยก็กล้าที่จะยอมรับว่าเราชอบอะไรก่อนค่ะ ก่อนที่หนูก็เคยเป็นเด็กกลุ่มนั้นค่ะ ที่แบบว่าไม่กล้าที่จะข้ามในสิ่งที่เราชอบ แต่ว่าจะคอยเป็นกำลังใจให้แบบทุกคนนะคะ ใช่ อืมคำถามนี้ค่อนข้างตอบยากนะคะ <laughs> แต่ว่ามันมันขึ้นอยู่กับใจล้วนๆเลยค่ะ ใช่
มีเพิ่มเติมไหมคะเนาะอ่ะผลงานอัปเดตผลงานตอนนี้หน่อย
ในผลงานตอนนี้นะคะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เข้าสู่อัลบั้มที่สี่แล้วนะคะ Gimme Handshake ค่ะ ก็เป็นอัลบั้มที่ได้จากงานอ่า Jungle ค่ะ เป็นงานเป่ายิงฉุบใช่ อันนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของโปรโมทเพลงอยู่ค่ะ แล้วก็มีซีรีส์ของเพื่อนๆด้วยค่ะ เป็น Thank you Teacher ค่ะ ของพี่เชอร์แล้วก็พี่หมู ใช่ค่ะ แล้วก็ในเร็วๆนี้จะมีงาน Two Shot ค่ะ มาถ่ายรูปกันกับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท กันค่ะ วันที่อ่า สิบหก สิบเจ็ด นี้ค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้ ใช่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ